นี่ เบิ่งครับพี่น้องข้าวเหนียวอยู่ไสเนี่ยเอามาเอามา <laughs> ผู้ใดมีข้าวเหนียวเอามาเลยครับผม <laughs> สดน้ำร้อนๆเนาะ ครับผมสวัสดีงามๆครับเพื่อนๆครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Street Food on Tour นะครับผม วันนี้มีเมนู ทางภาคอีสานมาฝากเพื่อนๆแล้วครับผม หลังจากที่รอเมนูนี้กันมาหลายวันนะครับผม ผมก็ไปสอหาซื้อมาจนได้ <laughs> นี่ครับผม ไข่ปลายี่สกเนาะ วันนี้ก็จะมาทำต้มยำไข่ปลายี่สกกันนะครับผม เรามาดูส่วนประกอบกันครับ วันนี้ก็จะได้มี ผมมียอดผักติ้วด้วยนะครับ มาใส่ด้วยกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นชุดต้มยำนะครับ มีหอม ข่า แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกคั่วนะครับผมทุกอย่างเอาไปคั่วหมดเลยนะครับ แล้วก็ตำรวมกันนะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นหอมแดงบุกดให้แตกนะครับผม แล้วก็ มีใบมะกรูดด้วย วันนี้ก็จะมีมะเขือ มะเขือส้มบ้านเฮานะครับผม แล้วก็ ตะไคร้ครับผม ตัวนี้เอามากันไว้ก่อน เป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ถ้าเกิดว่าผักติ้วยังไม่เปรี้ยวพอเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับผม ทีนี้ส่วนเครื่องปรุงต่างๆ จะเป็นน้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลา หรือว่าอะไรต่างๆ ก็ไปชมติดตามในคลิปนะครับ แล้วก็ผมจะเขียนแปะไว้ ด้านล่างคลิปด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆเราไปลงมือทำกันได้เลยครับผม ไปกันครับ ครับผมพี่น้องครับผมวันนี้น้ำก็เดือดแล้วเนาะ น้ำพริกต้มยำเขาก็ตำเรียบร้อยก็สิใส่ไปเลยนะครับผม ชุดนี้เขาก็ใส่ลงไปเลยครับผมมะเขือส้มน้ำมะเขือเทศบ้านเฮานั่นแหละครับ เพราะว่าเขาต้องการให้บักมะเขือส้มมันเปื่อยเนาะ ปล่อยให้เดือดก่อนบัดนี้ เกลือเฮาใส่ไปน้ำวังหันแล้วครับผม โอ้ฟดแล้วครับฟดแล้วพี่น้องครับฟดแล้วเฮาสิปรุงรสก่อนเนาะ น้ำมะขามเปียกครับผม สองช้อนโต๊ะใส่ไปเลยครับผม น้ำปลาแดกบ้านเฮาครับผม สองช้อนโต๊ะครับผม ผงปรุงรสครับผมหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลยครับผม ซิมมานี่ซิม สุดยอดครับผม ใส่ตัวนี้ลงไปเลย ไข่ปลายี่สกนะครับเนาะ ใส่ลงไปได้เลยเร่งไฟซะก่อนครับผม ปึ๊บ แน่นอนเลยบ่เนี่ย ยอดผักติ้วเอาใส่ไปเลยครับผม รสชาติได้แล้วครับ โอ้ยหอมพริกขั่วเด้บัดนี้ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งบัดนี้ไข่ปลายี่สกเนาะ เฮ็ดหยังก็แซ่บครับประเภทไข่ครับผมหมกก็แซ่บเด้เดี๋ยวมื้อหน้าคลิปหน้าสิเฮ็ดหมกเนาะ หรือว่าสิออมอีหยังนี่ล่ะเดี๋ยวไปจัดการไข่ปลามาอีกเนาะ ขอซิมอีกจักเทื่อ <laughs> อันไหนแซ่บๆก็ซิมอยู่หั่นล่ะ <laughs> สุดยอดเลยครับผม ครับผมพี่น้องครับเดือดได้ทีแล้วครับผม รสชาติก็โอเคแล้วเนาะ นี่ เบิ่งครับพี่น้องข้าวเหนียวอยู่ไสเนี่ยเอามาเอามา <laughs> ผู้ใดมีข้าวเหนียวเอามาเลยครับผม <laughs> สดน้ำร้อนๆเนาะ เดี๋ยวสิปิดแก๊สแล้วครับผม สิไปตักใส่ ถ้วยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะเฮาก็สิใส่ตัวนี้นำ ใส่พริกขั่ว ใส่ลงไปเลยครับผม ขั่วว่าหั่นเอาไปมัดไว้กลับมาใส่คือเก่า <laughs> ใส่ไปเป็นเม็ดจังซี่เลยครับผม จังดูเดือดเนาะ ครับพี่น้องครับผมก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งเมนูนะครับผม ต้มยำไข่ปลายี่สกนะครับผม โอ้ย สดน้ำร้อนๆเนาะครับพี่น้องเนาะ วิธีทำต่างๆก็ผมก็ได้บอกพี่น้องไปแล้วเนาะ ก็หวังว่าคงสิเฮ็ดกันได้เนาะครับผม บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายครับผมคือครึ่งกลางๆประมาณนั้นแหละครับ <laughs> คันตั้งใจเฮ็ดก็สิเฮ็ดได้อยู่ครับผม เป็นรสชาติที่แบบ ต้นตำรับต้มยำเลยครับผม โอเคครับมื้อนี้ก็สิขอจากลาไปก่อนเนาะหิวข้าวแล้วเนาะสวยล่ะ พบกันใหม่เมนูหน้าครับผม อ่า ก่อนจากกันก็ ขอให้พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับช่อง Street Food on Tour เนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งนะครับผมลาไปก่อนครับพบกันเมนูหน้าครับผม บ๊ายบายครับผมสวัสดีงามๆครับ